ถามนี้สำคัญมากครับ ทำไมค่าขนส่งของรถบรรทุกในประเทศไทย ถึงถูกจนคนขับหรือเจ้าของรถอยู่กันไม่ได้ เป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ ในวงการขนส่งบ้านเรา ซึ่งมีหลายเหตุผลซ่อนอยู่ ผมสรุปให้เห็นเป็นข้อๆ พร้อมเหตุผลเชิงลึกแบบคนในวงการนะครับ เหตุผลหลักๆ ที่ค่าขนส่งถูก หนึ่ง. มีรถบรรทุกมากเกินกว่างานขนส่ง ตอนนี้รถบรรทุกมีเยอะกว่าปริมาณสินค้าที่ต้องขนส่งจริง ๆ โดยเฉพาะหลังโควิด หลายคนออกจากงานมาซื้อรถบรรทุกรับจ้างเอง รถเยอะงานน้อย จึงแข่งกันลดราคาเพื่อให้ได้งาน ผลคือค่าขนส่งถูกลงเรื่อยๆ จนเหลือแค่ค่าแก๊สหรือค่าน้ำมัน สอง. นายหน้าหรือแพลตฟอร์มขนส่งกินส่วนต่างเยอะ เจ้าของสินค้าจ่ายค่าขนส่งเต็มราคา แต่คนขับได้ราคาหลังหักนายหน้า บางรายกินส่วนต่าง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะงานผ่านแอปหรือผ่านหัวหน้าคิว คนขับหรือเจ้าของรถที่วิ่งเอง จึงรับได้ราคาถูก ทั้งที่ความเสี่ยงทุกอย่างยังอยู่กับเขา สาม. ไม่มีการกำหนดอัตราค่าขนส่งขั้นต่ำที่เป็นธรรม กฎหมายไทย กรมการขนส่งทางบก เคยกำหนดเพดานสูงสุด แต่ไม่ได้กำหนดขั้นต่ำทำให้ใครจะเสนอราคาต่ำแค่ไหนก็ได้ แข่งตัดราคา เกิดระบบใครถูกสุดได้งาน ต่างจากบางประเทศ เช่นญี่ปุ่นหรือยุโรป ที่มีค่าขนส่งขั้นต่ำตามระยะทางและน้ำหนัก เพื่อป้องกันการกดราคา สี่. ต้นทุนดำเนินการสูงขึ้น แต่ค่าขนส่งไม่ขยับตาม น้ำมัน ค่าทางด่วน ค่าซ่อม ประกันภัย ภาษี ต่างๆ ขึ้นทุกปี แต่ราคาค่าขนส่งนิ่งมาหลายปี เพราะเจ้าของสินค้าไม่ยอมขึ้นราคา บางรายถึงขั้นต้องยอมวิ่งขาดทุนเพื่อรักษาลูกค้า ห้า. ระบบเศรษฐกิจและการแข่งขันที่ไม่สมดุล รายใหญ่ เช่น โลจิสติกบริษัทใหญ่ กดราคาค่าขนส่งเพื่อให้ได้งานจากลูกค้าระดับชาติ ส่วนรายย่อยต้องยอมวิ่งต่อท้ายในราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่ง เหมือนระบบกินต่อกันเป็นชั้นๆ คนที่เหนื่อยที่สุดคือเจ้าของรถกับคนขับ หก. การขาดการรวมกลุ่มเจรจาต่อรอง คนขับหรือเจ้าของรถส่วนใหญ่ทำงานอิสระไม่รวมกลุ่มกันทำให้ต่อรองกับเจ้าของสินค้าไม่ได้ ต้องยอมราคาที่เขาให้ ถ้ามีสหกรณ์ขนส่ง หรือสมาคมรวมกลุ่มต่อรองจริงจัง อำนาจต่อรองจะดีขึ้นมาก เจ็ด. การขนส่งต่างประเทศและรถข้ามแดนเพิ่มการแข่งขัน รถบรรทุกจากลาว เมียนมา จีน เข้ามารับส่งในไทยได้บางเส้นทาง ต้นทุนเขาต่ำกว่า เพราะว่าค่าแรงและค่าน้ำมันในประเทศเขาถูกกว่าทำให้รถไทยต้องลดราคาแข่งเพื่อให้ได้งาน สรุป ค่าขนส่งถูก เพราะระบบแข่งขันกันผิดทาง คนที่ตั้งใจทำงานต้องวิ่งแข่งกับราคาที่ต่ำจนไม่เหลือกำไร ทั้งที่รถบรรทุกคือฟันเฟืองหลักของเศรษฐกิจไทยทุกภาคส่วน